มาเช็คกันดีกว่าครับว่าวันนี้คุณกำลังทำธุรกิจอย่างตกยุคอยู่บนโลกออนไลน์หรือเปล่าครับรู้ไหมครับว่าการทำธุรกิจนะครับโดยปกตินะมันแบ่งเป็นแบบหลาย ๆ ยุคใช่ไหมครับแต่รู้ไหมครับว่าในโลกออนไลน์นะครับก็มียุคที่แตกต่างกันเหมือนกันนะครับตลอดระยะเวลาประมาณ10 กว่าปีที่ออนไลน์เข้ามามีบทบาทในการทำธุรกิจของมนุษย์คนไทยทุกคนเนี่ยนะครับมันมียุคทั้งหมดหลักๆ 3 ยุคนะครับมาว่ากันถึงยุคที่ 1 เลยนะครับยุคที่1นะครับผมเองนะจะเรียกว่ายุคช่วงชิงนะครับในยุคแรก ๆ ของการทำออนไลน์เนี่ยนะครับคนปกติทั่วๆไปนะครับคนที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับคือคนที่ 1 เลย หาของได้เก่ง 2 หาของได้แปลกได้เร็วและส่วนใหญ่แล้วจะเน้นไปถึงเรื่องของสินค้านะครับว่าทำได้เร็วทำได้เก่งทำได้แปลกและที่สำคัญราคาถูกกว่าคนอื่นเขาคือช่วงชิงพื้นที่ในยุคนั้นเนี่ยนะครับใครมีของนี่คือ success ประสบความสำเร็จได้เลย และแน่นอนครับผมเองก็ผ่านยุคนั้นมาแล้วเหมือนกันครับและเติบโตจากยุคนั้นด้วย พอมาถึงยุคที่2นะครับจะเป็นยุคที่ผมจะเรียกว่าเป็นยุคคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์เนี่ยนะครับมันแบ่งเป็น2ประเภทนะครับหนึ่งคือความครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์นะครับและ2เนี่ยคือเรื่องของ media หรือสื่อนะครับเรามามองเรื่องครีเอทีฟกันก่อนนะครับเรื่องของครีเอทีฟตรงนี้เนี่ยนะครับมันคือการที่ใครที่ทำคอนเทนต์เก่งเรียกเสียงจากชาวบ้านเขาเก่งนะครับทำคอนเทนต์แล้วแบบคนชอบคนสนใจ คนแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยนะครับกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับในยุคที่ 2 จะประสบความสำเร็จสูงมาก สังเกตได้ว่ามีอินฟลูเอนเซอร์หลาย ๆ ท่านที่ออกมาทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่แปลกแหวกแนวเจ๋ง ๆ นะครับแล้วแป๊บเดียวดังพึบพับขึ้นมาคราวนี้นะครับเรามามองถึงเรื่องของ media นะครับในยุคที่2นะครับเป็นยุคที่เทคโนโลยีเรื่องของกล้องเรื่องของอะไรต่าง ๆ เข้ามาเพิ่มขึ้นมาก ๆ เพราะฉะนั้น media ก็เกิดการอัปเกรดสูงมากรวมถึงนะครับเป็นการเปลี่ยนถ่ายระหว่างรูปภาพธรรมดากลายเป็นวิดีโอด้วยครับและพอยุคที่ 2 ผ่านไปนะครับจะมาถึงยุคที่ 3 กันแล้วนะครับยุคที่ 3 คือยุคนี้นะครับบอกกันก่อนที่พูดเรื่องนี้เพราะอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ยุคที่ 3 เพราะเราอยู่ในยุคนี้ ถ้าเรายังตกยุคอยู่นะครับเราเอาตัวรอดไม่ได้แน่นอน และถ้าเราอยู่ในยุคนี้ได้อย่างแข็งแกร่งนะครับเรารวยได้แน่นอนครับและยุคที่3นะครับมันคือยุคของการสร้างคุณค่านี่เองนะครับ Content is king นะครับในยุคที่ 2 ในยุคที่3นะครับจะใช้คำว่า value content is king แล้วนะครับคือ value content คือ content ที่มีมูลค่าเนาะยุคนี้นะครับโฟกัสอยู่เรื่องเดียว คือยุคนี้นะครับมันเปลี่ยนถ่ายมาปุ๊บมันเป็นการที่เราเนี่ยเริ่มเอาหน้าเอาตามาออกเริ่มสร้าง top fan เริ่มสร้างเพื่อนสนิทที่เป็นลูกค้านะครับและยุคนี้นะครับเป็นยุคของ KOL หรือว่ายุคของ Micro Influencer นะครับคนที่มีกลุ่มติดตามเล็ก ๆ แต่สร้างรายได้มหาศาลนะครับในยุคนี้นะครับอย่างเดียวที่คุณต้องทำนะครับคือคุณจะต้องคิดอยู่เสมอว่าคุณให้อะไรลูกค้าได้บ้าง คุณสร้างประโยชน์ให้กับลูกค้าได้ยังไง คุณแก้ปัญหาให้กับคนได้ยังไง ลูกค้าจะรักคุณเพราะอะไร คิดอยู่แค่นี้นะวนไปวนมาแล้วทำทุกอย่างนะครับยุคนี้นะครับเป็นยุคที่พิสูจน์ได้เห็นชัดเจนเลยว่ามันคือการยิ่งให้ยิ่งได้รับของจริงเลยนะครับในยุคที่ 3 แบบนี้หรือว่ายุค value content is king ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในตอนนี้เนี่ยนะครับยุคที่ 3กำลังเพิ่งเริ่มต้นนะครับและจะเติบโตต่อไปเรื่อยๆ ใครที่ต้องการจะทำธุรกิจหรือว่าอยากจะทำธุรกิจอยู่แล้วอยู่บนโลกออนไลน์แล้วอยากจะประสบความสำเร็จนะครับเราต้องทำให้ตรงยุคนะครับยกตัวอย่างนะวันนี้ถ้าใครอยากจะหาของสินค้ามาบอกเฮ้ยเราหาสินค้าได้ถูกก็แล้ว สินค้าเราดีก็แล้วถ่ายรูปสวยก็แล้วทำไมลงไปแล้วไม่มีใครติดตามไม่มีใครซื้อของนะครับเหตุผลแบบที่ผมบอกนะครับคุณกำลังตกยุคอยู่ครับลองเช็คสุขภาพตัวเองวันนี้ตกยุคหรือเปล่าถ้าตกยุครีบตามมาครับ